สวัสดีครับพบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนักวอลเลย์บอลสาวไทยในการเล่นลีกต่างประเทศในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีหลายคนนะครับที่ มีการยืนยันแล้วนะครับว่าจะไปเล่นที่นั่นที่นี่นะครับแต่สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับชมพู่ของเรานะครับเมื่อก่อนหน้านี้ครับเราก็จะมีการวิเคราะห์กันว่าไปเล่นที่ลีกอเมริกานะครับก็คือทีม แอล โอ วี บี แต่ก็น่า ยืนยันแล้วนะครับว่า สงสัยนะครับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเปิดตัวหรืออะไรสักทีนะครับล่าสุดนะครับพรพรรณออกมาไลฟ์สดนะครับว่าการที่จะไปลีกอเมริกาเป็นแค่ข่าวลือนะครับไม่ได้ ไปจริงๆครับทำให้เธอเสียโอกาสจากที่เป็นข่าวลือนะครับทำให้ทีมอื่นๆไม่สามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับ จากที่ใครจำได้นะครับมันเริ่มต้นที่ข่าวที่ เกาหลีใต้นะครับช่วงจะมีการรับตัวนะครับ แล้วมันก็มีข่าวมาว่าใกล้จะดราฟแล้วนะว่าทางฮุนไดนะครับ ถอนตัวนะครับ เกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยนะถอนตัวนะครับที่เธอถอนตัวก็จะไปเล่นที่อเมริกานะครับแล้วก็จะมีบราซิลติดต่อมาด้วยนี่คือเนื้อข่าวประมาณนี้นะครับ ตอนนั้นนะครับที่เธอไม่ได้ดราฟตัวเหมือนกับว่าอาจจะมีการติดต่อมาจริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ ติดต่อเข้ามาจริงๆทำให้พรพรรณนะครับเสียโอกาสในส่วนของตรงนั้นนะครับ ซึ่งการไปเล่นลีกอเมริกานะครับมันก็จะมีลีกอยู่สองลีกนั่นเองนะครับก็คือเราทราบกันดีก็คือ เรียกว่า Pro Federation Cup นะครับแล้วก็ แอล วี บี นะครับ แล้วก็ทีมที่เล่นในทีมชาตินะครับ หลายคนวิเคราะห์นะครับว่าจะเป็น แอล โอ วี บี ซึ่งก็เราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปไปมาๆนะครับ พรพรรณก็ได้ออกมาบอกว่านะครับข่าวที่ออกไปอเมริกานะครับมันเป็นแค่ข่าวลือนะครับไม่ได้ไปลีกอเมริกานะครับ แต่เอาจริงๆก็คือพรพรรณก็บอกนะครับว่า แอล โอ วี บี ก็ติดต่อมาจริงนะครับก่อนที่ยังแข่งที่อยู่กับเกาหลีใต้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ พรพรรณบอกนะครับว่า ไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นทุกเต็มทุกทีมแล้วนะครับ แอล โอ วี บี เต็มหมดทุกทีมแล้วนะครับ อย่างนี้ก็เลยว่างนะครับยังไม่มีทีม แล้วพรพรรณก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดอะไรนะครับเพราะว่าตลาดวอลเลย์บอลยังไม่ปิดนะครับ ส่วนพรพรรณก็เสริมนะครับว่าอาจจะผลของข่าวลือทำให้เสียโอกาสจากลีกต่างประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่นนะครับ หรือทีมอื่นในเกาหลีใต้เองนะครับหรือในลีกเวียดนามนะซึ่งพรพรรณก็ได้บอกว่าเรื่องของข่าวลือก็อย่างที่บอกนะครับว่า มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับแต่ตราบใดที่ไม่ได้ออกมาจาก ปากสโมสรนะครับ หรือตัวแทนของสโมสรอะไรก็ตามนะครับ หรือปากของตัวพรพันธ์เองมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงมันก็เป็นข่าวลือนะครับ หลังจากที่พรพันธ์ได้ออกมาไลฟ์สดใน TikTok นะครับก็มีการพูด ถึงใน อ่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็คือข่าวจากทางเกาหลีใต้นะครับอย่างที่ทราบนะครับมันน่าจะมีมูลหรืออะไรสักอย่างแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงตอนแรกทำเอาเกาหลีใต้ทำแบบนี้ทำไมนะครับข่าวลือมันก็เลยบอกกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้ชมพู่เสียโอกาสไปนะครับ ถ้าถึงโอกาสโดยรวมนะครับตลาดวอลเลย์บอลยังเปิดอยู่นะครับแต่เดือนนี้ก็เพิ่งเดือนมิถุนายนนะครับ กรกฎานะครับดังนั้นก็ยังมีโอกาสเยอะอยู่นะครับที่จะไปร่วมทีมลีกอื่นๆนะครับหรือลีกยุโรปก็ดีนะครับหรือลีก ญี่ปุ่นนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆผมเชื่อว่ามันก็คงจะมีแหละ ขึ้นอยู่กับว่าชมพู่จะตัดสินใจไปเล่นทีมไหนนะครับ เพราะว่ามีคนที่ ลีก อื่นๆนะครับสนใจในตัวชมพู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนที่เล่นให้กับ ไอ บี เค นะครับแล้วมีอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ อาจจะไปโปรวิก้าหรือเปล่านะครับ ถ้าไปตรงนั้นก็คงจะมีโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากๆมีประโยชน์หลายอย่างนะครับถ้าไปตรงนั้นก็ได้เล่นกับตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ได้ค่าจ้างเยอะนะครับ ด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะได้ถนอมร่างกายด้วยนะครับเนื่องจากพรพรรณนะครับมีอายุมากแล้วนะร่างกายก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะครับกรณีที่พรพรรณมีอาการบาดเจ็บก็นั่นนั้นก็คือข้อมือนะครับจากการเล่นกับ แคนาดาใน วี เอ็น แอล นะครับ ที่นิ้วนะแล้วก็เล่นโคโวที่ วี ลีกจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะครับจากอาการบาดเจ็บหายดีหรืออะไรหรือไม่นะครับมันก็เป็นการดีที่จะได้ save ร่างกายไปด้วยนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับว่าพรพรรณเกิดปราชญ์จะไปเล่นที่ไหนนะครับแต่แน่นอนว่าที่ฝีมือเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับท็อปอยู่แล้วนะครับก็คงจะมีทีมแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนอะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนี้เหมือนพรพรรณต้องการที่จะถนอมตัวนะครับ save อาจจะ save save ไว้ก่อนนะครับ ตอนที่เล่นให้เล่นเกาหลีใต้นะครับก็หนักนะครับ โอ้โหเล่นแบบ วันเว้นวันนะครับ ก็คือร่างกายของพรพรรณนี่ก็คือเต็มที่แล้ว peak จุด peak ของพรพรรณเกิดปราชญ์แล้วนะครับ แล้วก็เป็นลีกระดับโลกโบวิก้านี่ก็ไม่ว่าจะไปง่ายๆนะครับ ลีกตัว top ๆทั้งนั้นเลย แล้วเมื่อก่อนนักกีฬาไทยไปง่ายหน่อย แต่ตอนนี้ไม่มีโอกาสเลยเขาเล่นตัว top ๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวทีมชาติแล้วก็ไปทีมอื่นนะครับถ้าผมมองว่าถ้าก้าวแรกของไทยตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะไปเล่นต่างประเทศนะครับ ถ้าไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะครับหรือไม่ได้ไปเกาหลีใต้นะครับ ไปอินโดนีเซียก็ถือว่าเรื่องดีเพราะว่าเจอตัวต่างชาติสูงๆเหมือนกันนะครับ ถ้าไป เวียดนามนะครับหรืออินโดนะครับก็ถือว่าเป็น อะไรที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับทีมในลีกระดับอาเซียนของเรานะครับ เพราะว่าอายุขึ้นเลขสามแล้วนะครับก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับมันเป็นเรื่องนะ ดีด้วยนะครับ แถมค่าจ้างก็ไม่แพ้ ไม่พิไม่แพ้กว่าเกาหลีใต้แน่นอนนะครับ เรื่องนี้ก็เคยมีการทางแรปิด พูดไว้นะครับประสบการณ์ของพรพันธ์ก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับทางอินโดนีเซียนะครับ แรปิดนะครับ บุคาเรสต์ ทางลีกอินโดนีเซียนะครับ มีหลายทีมนะครับที่สนใจติดต่อในตัวพรพันธ์นะครับ ค่าแรง พรพันธ์นะครับเคยได้แชมป์ห้าพรพันธ์เคยได้แชมป์ห้าสมัยซ้อนนะครับวอลเลย์บอลลีก เล่นให้กับนครราชสีมาก็แชมป์นะครับ ขอนแก่นก็แชมป์นะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ทีมแรกที่พรพันธ์ได้แชมป์นะครับก็คือนครนนท์นะครับ แล้วก็ไซโจเรนจินะครับ ดูรางวัลนะครับคร่าวๆนะครับผลงานนะครับในการเล่นกับทีมนะครับ เอเชียนแชมเปี้ยนชิพนะครับ สองครั้งนะครับสองพันยี่สิบสามนะครับ สองพันสิบเก้า สิบเจ็ดนะครับสองพันสิบห้านะครับ เอเชียนเกมก็ได้เงินกับทองแดงนะครับ เอ วี ซี คัพก็ชนะ มองโชนะครับเอเชียนแชมเปี้ยนชิพ ยู ยี่สิบสามนะครับพิซูเวอร์ยูนิเวอร์ซิตี้มหาวิทยาลัยนะครับ เอเชียน ยู สิบเจ็ด โหเยอะครับ รางวัลค่อนข้างเยอะนะครับ เอาละครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับใครมีคอมเมนต์ ความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปครับรักทุกท่านที่คือทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ